ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ยายหล่อนสาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะ บ่ได้พอกันหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ เป็นอาทิตย์ละ เช้าวันนี้มาเบิ่งสวนยำเฮาสิ เพาะไว้เพาะของที่สิไปปลูกอยู่หน้าเนาะ อันนี้ผักติ๋วเนาะจ้ะนี่ มันก็เฮ็ดผักติ๋วไว้ ผักติ๋วนี่ก็กินกับป่นแกงใส่เห็ดแกงใส่ไข่ผำ นั่นแต่นี่ แกงใส่ปลาใส่ เขียดใส่กบใส่เขียดก็ได้เบิดจ้ะพี่น้องเป็นผัก สมุนไพรสันดีคือกันนะจ๊ะ อันนี้ก็ผักอีตู หว่านไว้แล้วมันบ่ค่อยเกิดในสองสามต้น ใส่กระถางไว้ก็เป็นจุก ยองๆกระถางนี้ได้สามต้นนะจ๊ะ อันนี้แบบ มะยงชิดเนาะจ้ะกินแต่ปีกายนี่เอา ในเพิ่นใส่กระถางไว้ก็เป็นอยู่นะจ๊ะก็สิได้เอาไปปลูกคือกันล่ะจ้ะ อันนี้ก็ใบมะกรูดเนาะจ้ะนี่ ใบมะกรูดมันเป็นหยังเนาะใบมันเด็ดถิ่มก่อน มันเป็นอีหยังพี่น้องมันเป็นมันมอนแน่ ถิ่ม คงก็มีเนาะจ้ะ อันนี้ก็ผู้ ต้นพลูกินหมากเนาะ คนบ่เขียวหมากบ่กินหมากหรอกแต่หากอยากปลูก ปลูกไว้ถ้าเบิ่งถ้าแยง ถ้าเสยส้มเนาะจ้ะพี่น้อง หลายกระถางอยู่ พันใบสีทองเนาะจ้ะก็มี พันใบเขียว กำลังเป็น สิเอาไปลงดินเนาะ สามสี่กระถางฟังนี่ อันนี้ก็สิเป็นฝรั่งกิมจูเนาะจ้ะนั้นในกระละมัง สั่งเพิ่นมามันมันเหี่ยวเนาะเขาก็มาเด็ดใบมันออกเบิด ก็มาซ้ำใบซะก่อนเนาะ แล้วจังสิเอาไปปลูกอันนี้ก็บอนเด้อจ้ะนี่ บ่แม่นบอนดอกเผือกเผือกลืมขอโทษ ใบชะพลูเนาะ เฮ็ดใส่กระถางไว้สิลงไปปลูกคือกัน ถ้าได้ไปปลูกเลยมันก็เหี่ยวเนาะ อันนี้บะขาม เฮ็ดใส่กระถางไว้ถ้ากินหยอดเพิ่น เก็บใส่ต้มใส่แกงก็ง่ายเนาะจ้ะนี่อันนี้ก็ดอกไม้เด้อ ต้นทองอุไร ดอกสีเหลืองๆนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นจันผาเนาะ อันนี้ก็บักฮุง เบี้ยบักฮุงเขากินแล้วเขาก็โยนมาโยนในมันมาเขาในกระถางก็เป็นอยู่จ้ะพี่น้อง นี่แหละของเขาสิเอาไปปลูกเนาะ พริกก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง สวนทางพี่ก็ ห่างแน่ล่ะ มันแห้งเนาะ ก็มีแต่บักพริกแล้วพอได้เก็บตำอยู่จ้ะพี่น้องนะ มาทางพี่ก็สิเป็น ต้นจันทากับดอกไม้ประดับ ไม้ประดับไม้ประดับจันผากับผู้ก็มีคือกันเนาะจันนี่ อันนี้เขาซ้ำนานเสาเหวยไว้เนาะจันนี่ กำลังแตก นานเสาเหวยซ้ำไว้ในเอามาเสียบไว้ในกระถาง กระถางไม้ประดับนั่นนี่ผู้เขากำลังเป็นกำลังเขียวงาม ปลูกผู้ปลูกหมากแล้วจ้ะพี่น้องบ่ได้ ดูแลยาก ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยรดน้ำมันก็เป็นเนาะ พริกเขาก็ ปลูกทิมๆไว้ซื่อๆ แต่พอได้เก็บตำอยู่ มาฟังทั้งผีก็สิเป็น ดอกไม้เนาะจ้ะ ดอกงอนไก่ สีม่วง พี่กายมันมีต้นมันเนาะแต่มันก็หล่นในหล่นลงมันก็เกิดเองมันเนาะจ้ะ แต่มีหลายต้นมีสามต้น อันนี้ก็เขียวคะน้าเขียวใบหยิกเนาะ สามต้นเนาะจ้ะ อันนั้นว่านเองจ้ะพี่น้อง มันบ่ค่อยเกิดว่านถือส่วงอัน พายุเขาพอดีบางหัน เกิดมันก็เปื่อยตายเบิด ไม้ดอกไม้ประดับอันนี้เต้ยหอมนะจ๊ะนี่ เฮ็ดใส่คู่ไว้ มาทั้งผีก็สิเป็น ผักบัวในกระถาง อันนี้เอามาขยายไว้ในวงบ่อเนาะ เพื่อจะได้กินไปนานๆเนาะจ้ะมันจะบ่จะได้บ่สูญพันธุ์ ปลูกได้ต้องขยายเป็นเนาะมันก็สิ มีกินมีใส่บ่มีวันหมดเนาะ มันก็สิได้มีกิน นี่จะบักพริก บักพริกบ่งามดอกพี่น้องบักพริกบ่ได้ฉีดยา ดอกก็หลายอยู่จ้ะเนาะ ดอกมันหลายหลาย พี่น้อง ที่พอได้เล่มอยู่ดอกคือ ปลูกทิ่มไว้ก็ใครก็บ่ปลูกอยู่เนาะจ้ะพี่น้องก็พอได้เก็บกินกับอันนั้นอยู่ กินกับห่อส้ม กับห่อส้มกับ เก็บใส่หม้อแกงเนาะลูกโดด นี่หันดอกไม้ได้จ้ะพี่น้องหุ่นดอกดาวเรือง นี่ ผักพริก จอลายอยู่ ดอกดาวเรืองก็มี โอเคขี้ดินตากขี้ดินไว้ก่อน อ๋อมากัน มาทางผีเนาะ สะระแหน่เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ผักสะระแหน่เฮา ปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะ ปลูกใส่กระถางแต่เฮาเฮ็ดห่านขึ้นเฮ็ดโต๊ะ เฮ็ดโต๊ะตั้งไว้ย่านหมามาเหี่ยวใส่เนาะจ้ะพี่น้อง เฮาจังสิได้กินแบบสบายใจเนาะ เริ่มเริ่มแรกก็ อันนั้นซื้อห้าบาทในรถตลาดเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้เฮาก็ นี่พี่น้องเฮาบ่ได้ฉีดยาเด้อนี่เฮา จับเอานะ จับเอาแมงบุ้งเฮาขาเอา ก็เลยปลอดภัยเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาฆ่ามัน ฆ่าบุ้งฆ่าแมลงเนาะพี่น้อง เฮาหาเอา เอามาเปิดหา แล้วก็ขาเอา เพื่อสุขภาพเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้ปุ๋ยเคมีมันก็บ่แม่น มันยังดีกว่าอันยาฆ่าแมลงอยู่เลยปุ๋ย แล้วมันก็จืดไว้นำ แต่เราบ่ได้ใส่ดอกปุ๋ยใส่แต่ขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่ขี้งัวกับรดน้ำอันนั้นเนาะ รดน้ำหมวกน้ำเศร้าเขา เออเออสมใส่ผงชูรส ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมนี่เราก็เฮ็ดใส่กระถางน้อยๆไว้นำนี่ เสียบไว้ นี่ก็บักพริก พริกข้าวกินเนาะ แกะในสุกมันมา แกะเม็ดสุกมันมา ถมไว้ในกระถาง อันนี้เราก็ปักใหม่คือกันจ้ะพี่น้อง มาทางพี่ก็สิเป็นกะหล่ำเนาะเราปลูกใส่ใน ถุงดำ ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะพี่น้อง เอาไปกินแน่ล่ะ ตัวนี้มันงามสะเนาะ ผักบัวเขาก็มี ปลูกไว้ซื้อหมองแล้วอยู่นาก็มีจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ สาวอุบลคนเดชอุดมหรือว่ายายหลอนปลูกผัก ปลูกผักติ๋วพี่น้อง ผักเผา ดอกแค่เฮา หน่วยมันเต็มเลย อันนี้ก็มะขามเพาะเพาะไว้ถ้ากินอันกินหยอดมัน อันนี้ลองปักซ้ำอันผักติ๋วเบิ่งเนาะมันสิเป็นบ่เนาะจ้ะพี่น้อง กล้วยเฮาก็มีจ้ะพี่น้อง บักม่วง เฮากินแล้วเฮาก็โยนมาเนาะจ้ะ โยนในมันมามันก็เกิดเองจ้ะพี่น้องบักม่วงจะมันปลูกง่ายที่สุดแล้วคือบักม่วงบ่ต้องเฮ็ดอีหยังมันยากเนาะ เสือคืนก็มีสุกเป็นแซวๆอยู่ บ่อึดกินจ้ะพี่น้องให้เฮาเป็นคน มือบอนเนาะจ้ะ มือบอนที่จะปลูกทิ่มไว้ ตะไคร้เฮา พริก มือบอนนี่ถือข้างเนาะบ่แม่นมือบอนเป็นลักสิ่งลักของได้มือบอนปลูก สิ่งปลูกของไว้กินไว้อยากอันนี้ก็ เฮาสิบ่ได้อึดกินเนาะ พี่น้องพามาเลาะเบิ่ง เลาะบ่ทั่วดอกเลาะ ไปหลายมันก็สิ ดนผักผงชูรสเนาะจ้ะ คนกินก็ได้งัวกินก็ได้แล้วก็เลี้ยงหอยเชอรี่ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้มันแข้งขมจ้ะพี่น้องนะ แข้งขม หน่วยดกอยู่จ้ะ หน่วยสุกก็มี แข้งขม แซ่บกินกับป่นแซ่บจ้ะกินกับตำบักถั่ว โอ้ยเบิ่งบักอันแค่แค่ดอกแค่นี่ เป็นย่อยอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มากระถิน กระถินริมรั้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สิกินแต่ละเทื่อบ่ได้ไปใส่หยาเลยจ้ะพี่น้องอยู่น้ำขางรั้วข้างบ้านเฮานี่ล่ะนี่ ผักผงชูรสก็บ่อึดนี่ มีอยู่ซุหม้องอันนี้ไว้อยู่ซุหม้อง พื้นมะพร้าว ขายหน่วยละห้าบาทสิบบาท บ่ได้เฮ็ดหยังมันยากแค่เอามาตั้งไว้มีมะพร้าวออกหน่อเราเอามาตั้งตั้งไว้ สองสามปีสี่ห้าปี เกิดดอกออกผลมันเป็น หน่วยเราก็ได้เก็บขาย ไว้ทำกับข้าวเราก็ได้เนาะจ้ะพู้นกกขี้เหล็กอยู่ทางหลังบ้านพู้น กกขี้เหล็กก็มีนะพี่น้อง จะค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องมันสิยาวเนาะ พระเจ้าอวยพรด้วยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ